หารคนปะ
คนด้วย
อ่ะคนใช่ปะ
โอ้ยมึงทำเยอะขนาดนั้นบ้ามันต้องกินหมดเลยเหรอวะ
ถึงขั้นสดเลย
อันนี้คล่องคอ อ่ะ อาปาก
ครับหนึ่งไอ้เหี้ยกลิ่นมันไม่ใช่แล้วกลิ่น
โบมองกล้อง
เป็นอาหารคน
อ่าคนกินได้
อาหารคนกินได้
ลองก่อนเดี๋ยวเพิ่งให้กูแดกดิ กูว่าไอ้เหี้ยน้ำซุป
เอาเอาถ้วยถ้วยไป
แล้วแม่งไปใส่เหี้ยอะไรมาเพิ่มแน่เลย
ดม ได้กินยัง
กูว่าไอ้ซุปเมื่อกี้ไปใส่เหี้ยเพิ่มแม่น้ำปลาไม่เหี้ยอย่างนึง
เอาเอาชิมชิม
เอาชิมเลยนะ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงอย่าให้หกเอาเว้ย
เออเราต้องมีเนื้อมีหนังดิ
โอ้ยไอ้เหี้ย
อ่ะสามสอง
หืม หืม
ให้หมดดิ
เอส อะไร
อ๋อ เพราะมันเป็นมะเขือเทศ
ถูกต้องถูกต้องตัว
ถูกแล้วแหละ เก่งมาก ไม่ธรรมดาใช่ป่ะ
พูดพูดพูดเต็มเต็มว่ามันคืออะไร
นะแบบ รีวิวดิ
กินกินแล้วมันคืออะไร
ใคร
ว่าว่ามันใช่เหรอ
บอกบอกว่าพี่พอไม่ว่าง
เอาเอาโทรศัพท์มาก็ได้เดี๋ยวกูคุยเอง
ไม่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 
เร็ว
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ตอนนี้พี่พอไม่ว่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้โทรกลับเดี๋ยวให้โทรกลับ
เฮ้ยมึงเปิดลำโพงก็ได้เปิดลำโพงก็ได้ เฮ้ยเปิดลำโพงก็ได้
มีอะไรจะสั่งเสียพอ
เปิดลำโพงก็ได้เฮ้ยให้คุยกับมันก่อน
เฮ้ยนี่วันเกิดมึงไม่อยากให้ใครรบกวนพิธีศักดิ์สิทธิ์นี่เลย
มันเป็นพิธีที่บริสุทธิ์
ต่อไปตามใครเนี่ย
เฮ้ยเปิดลำโพงให้คุยหน่อย
เราเราเพลงให้มัน
วางแล้วแต่วางใคร
แล้วอะไรเนี่ย
ฟิล์มเฮ้ยพอฟิล์มฝากบอกว่าไปไกล
เนี่ยติดแล้ว
จริงอ่ะ
ๆอืม
มึงลองเครื่องให้เราดิ
บอกแล้วโทรไปไม่ยอมโทร
ปีมาจะพูดเล่นก็ได้
ไปไกล
ประมาณนั้นแหละ
เดี๋ยวเรา
ๆนี่คือเกมออฟ
เอา
เขาไม่ต้องการ
ใครต่อ
เรื่องเมื่อกี้ใครบ้างนะไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาผลแล้วพิมพ์แล้ว
นิว
ยุงไม่กล้าเข้าเลย
เอาปากนี่ไม่มียุง
ตะไคร้ตะไคร้ กันยุง
เดี๋ยวจะกู
กูนั่งกูนั่งกับเกมมาหนึ่งปีเต็มกูรักคนนี้กูเอาคนนี้ก่อน
โอ๊ย
เดี๋ยวมึงก็จะเกลียดมันวันนี้ เนาะ
เกมออฟพอ
ต้องมีเสียงแบบโรมันด้วยมันแบบพอ เกมออฟพอ
ใส่ช้อนก่อน
เฮียอะไรวะน่ะ
มันคืออะไร
ช้อนช้อนนี่นะ
นี่ก่อน
มันคืออะไรทุกอย่างนี่แหละ
มันคืออะไรสักอย่าง
อันตราย
มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไร
ยืนหลังพี่พอเลยดิ
มา เพื่อนรักสุด love มาแล้ว เอาเอาไว้เอาให้อุ่นใจไว้เป้า
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งให้กูกินกูขอทำสมาธิแป๊บ
ใส่ได้ไหม
ไม่เดี๋ยวเก็บไว้ในนี้จะได้จะได้ไม่หาย
เออพอกินน้ำเปล่า
ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ถือว่าไม่เป็นไร
จ้ะ
เช็ดปากกูเลยดีกว่า
จ้า ช่วยจับหน่อย
ไม่ใช่สายพอดิ
โอ้ยมึงตอนนั้นที่มึง
แค่นี้มันก็ลงไปชักแล้วเนี่ย
เฮ้ย
มันของเราพอ
ดับ
มันมันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราเล่นแบบนี้
ฮะ อะไร
มันเยอะ
อะไร
คล่องครอ
นิดนึง
ครับ ถ้าจะดมกลิ่นหรือไม่
ให้จับให้จับก่อน นี่คือสิ่งที่มึงกำลังจะรับมันเข้าไป
เออ
เจ๊
อะไรอ่ะ
ขอพูดเอามึงคำหนึ่ง
อะไรก็ให้หลายคำ
ถ้ากูทายถูก
เฮ้ยเจอแล้วหมดสิทธิ์พูดแล้วมึงอะ
ถ้ากูทายถูก
อะไรอ่ะ
อย่ากดกูนะ
มึงทายไม่ถูกหรอกอ่ะ
อ่ะอัพมาแล้วอัพมาแล้วทางขวากูนะทางขวากูนะ
อ่าเรา
สบายมาก
คำมันยิ่งใหญ่นิดนึง
ยัดเหี้ยเยอะแยะวะ
อ่ะปากกว้างๆปากกว้างๆอ่าดิ
อ่าอ่าอ่า
มันช้อนเข้าขวาไม่ได้
ก็ถ้ากินไม่ได้วะมันใหญ่
ไม่ได้
ทีเดียวทีเดียว
มันต้องทีเดียวปึ๊ดกึบ
เอาอะไรมาลองปากกูหน่อยนะหกเออเดี๋ยวเพื่อนสกุยเออนั่นแหละอ่ะ
อ่าดิอ่าดิอ้าวเอออืม
น้ำตามไหม
นิ่ง
ตาย มันตายว่ะ
มันไม่มีคำพูดอะไรเกิดขึ้น
อร่อยปะอาจจะอร่อยก็ได้นะเว้ย
อร่อยใช่ปะอร่อย
ลิ้นไทยเปียกหมดแล้วมั้งน้ำตา
อยากเห็นหน้าตอนถอดแว่น
หน้าแดงๆแล้วเราเนี่ย
กูว่ากูทายถูก
ตาย
น้ำน้ำน้ำ
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ก็บอกให้นั่งนิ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 ่ง
เหี้ยอะไรเนี่ยนั่นโทรศัพท์กู
น้ำไม่แดกใช่ปะ
น้ำก่อนเลย
กินเอาโทรศัพท์ออกเลย
อ๋อนึกว่าจะไม่เอาน้ำซะแล้ว
แมวน้ำเล่นเกมต่อไปเลย
ไอ้เกสบังกล้อง
ได้เวลาทานแล้ว
กูว่าแม่งจะวาซาบิไม่ใช่วาซาบิแม่งคือเหี้ยอะไรวะ
ใช่หรือเปล่ามันคืออะไร
มันคืออะไรวะอ๋อ
คือสัมผัสแรกกูเป็นปลากระป๋องเว้ย
อ่ะ
เออ แต่กูก็แม่งคือกูแม่งวาซาบิมันต้องฉุนขึ้นจมูกไอ้ที่นี่แม่ง drop ลงจากวาซาบิมาแม่งเหมือนพริกไทยดำแต่กูไม่เคยกินเล่น
อ่าทายมา
อ่าใช่
เอาเลย
แป๊บนึงกูต้องคิดดีๆก่อนกูต้องสัมผัสรสแม่งมั่วมาก
อีกสักช้อนไหมล่ะ
เกิดจะรู้
หรือจะเอาเอาเอาเยอะๆกว่านี้
กูว่ารสชาติมันไม่แย่เหี้ยอะไรกับปากของคนอื่นนะกูว่ารสชาติแม่งดูมีดูดีสุดแล้ว
ไง แม่เคทู healthy ไปรักเพื่อนไง
แต่กูไม่แน่ใจมันไม่ใช่
texture ไหมสัมผัสมันเป็นยังไง
เฮียใส่เยอะกว่านี้ตาย
สัมผัสอะไรอ่ะ
สัมผัสแบบลิ้นอะ
เนื้อมันอะ
เหมือนเป้าหรือเหมือนบีท
ว่ามันมีของขมนิดๆอ่ะแม่ง
ขม
ขมแม่งก็หอม
ซาร่าป่ะเนี่ยซาร่า
ไฮดินอลไฮดินอลบอด
ไม่เคยกินยาประเภทนี้เลยกู
เอาตอบมา
อาจจะเป็นพาราก็ได้พารานี่พารายังไม่ขมไว้ยพาราจืด
เออจืด
ปลาร้า
กูมันมีปลากระป๋องไอ้เหี้ยมันอย่างอื่นไม่คืออะไร
อ่ะมึงอ่านทายมึงอย่างหนึ่งอ่ะ
มันมีปลากระป๋อง
อ่ะมาสองแล้วหนึ่งอ่ะได้อีก
อืมว่ามันไม่ใช่พริกไทยดำแม่งคือเหี้ยแม่งแค่วาซาบิกูเรียกไม่ถูกว่ะแม่ง
เอา
ว่ามันเป็นชื่อ
เอาก็จะชื่อคิดว่าเป็นอะไรตอบไปเลย
เอาที่มึงเอาที่มึงมั่นใจที่สุดอ่ะ
เออคิดว่ามึงเป็นอะไรเอาที่มั่นใจที่สุดเลย
เหี้ยมั่นใจสุดกูมัน
เพราะถ้ามึงถูกมึงได้ป้อนกลับเต็มช้อน
ยังไงกูได้ป้อนแค่ปลากระป๋องแล้วกูมั่นใจ
แต่แค่ปลากระป๋องมันจะอะไรแล้ว
ไม่เป็นไรอยู่แล้ว
ก็แค่ปลากระป๋องใช่ไหม
อันนึงดิ
ก็มึงทายทายถูกอ่ะ
อืม
อะไรอะไร
อะไรเร็ว
แม่งขมๆไอ้ที่อะไรวะ
เร็ว
ก็ตอบไปเลยเอาเอา
ไปเลย
ไปเลย
เหงื่อคนป้อนมันตกแล้วเนี่ย
พาของคนถูกอย่าง
อืมกูว่านะลองเชื่อเฟิร์นก็ได้อาจจะเป็นไทลินอลบดก็ได้อะ
อ่ะไทลีนอลกับปลากระป๋องอ่ะ
อืม
ถูกอย่างหนึ่ง
มึงจะป้อนปลากระป๋องอ่ะ
เออ
มึงได้ป้อนปลากระป๋องนะ
อ่ะคนต่อไป
เจ๊แล้วนะบูมก็ได้กูนั่งกับมึงมาตั้งปีนึงอ่ะ
เยี่ยมเลยอย่างนี้
เยี่ยมเลย
เออมึงเอาน้ำเพิ่ม
บูมบอกผสมไปตั้งแต่เมื่อเช้า
เหลือใครบ้างเนี่ยเหลือเกตปะ
เกสตัวจ้า
อย่าบอกเลยจะเก็บเขาไว้คนสุดท้าย
มึงจะเก็บเขาไว้คนสุดท้าย
คนอันตราย
คนสุดท้ายร้ายที่สุดรู้เปล่า
คนที่ไว้ใจร้ายที่สุด
กูอาจจะเป็นเฟิร์นก็ได้คนสุดท้าย
ท้ายแต่ไม่ท้ายสุด
กูน่ารักใช่ไหม
หรือจะเก็บกูไว้สุดท้ายก็ได้นะเว้ยกูแกล้งมึงเบาอยู่แล้ว
กูรู้ว่ากูไม่เอาเป็นคนคนสุดท้ายแน่ๆเลยจริง
ทำไมวะ
เขาว่าเบาสุดแล้วมั้ง
ทำไมมึงต้องเห็นอ๋อมึงไม่เห็นกูเป็นคนสุดท้ายโอ้โห
เอางี้มึงไงอ้วนอ่ะปังชุบกันเลย
เนี่ย
คิดว่าถ้าไอ้โบมเล่นเกมนี้มันจะเอา
มึงอยากมึงอยากช่วยเพื่อนมึงหรือมึงอยากทำร้ายมัน
แกะซอกแกะตีนเลย
มึงปังชุบเลยมึงปังชุบก่อนปังชุบก่อน
ก็ความรู้สึกปกติก็คืออยากช่วย แต่
เออ
ถ้าเกิดเอาความรู้สึกเวลาซาดิสซาดิสก็อยากฆ่าทิ้งมาก
นั้นมึงมึงอย่าป้อนก่อน
เอาเอาอะไร
มึงปังชุบกันเลยอาจจะ
ให้มึงเลือกให้มึงเลือกให้มึงเลือก
ก็ธรรมดานั่นแหละใครมันก็เหมือนกันแหละ
ใครมันก็เหมือนกัน
ผมไม่แกล้งคุณขนาดนั้นหรอกพอแม่
ย้ายที่เหลือ
เอาไปไหน
เออช้อน
ก็เวลากินคืนเราจะแข่ง
เดี๋ยวดิถ้าแบบนั้นมันจะรับมันรับเราลำบากนะ
รู้สึกอะอยู่เงียบๆแล้วมันรู้สึกแย่
เฮ้ยจะช่วยหน่อยดิ
เตรียมการ
กล้องอยู่ไหนวะกล้องโอเคป่ะกล้องโอเคป่ะ
โอเคแต่ตรงนี้ดีกว่า
คุยกับน้องนกหน่อยไหม
แต่ละอย่างของมัน
อ่าสวัสดี
ไหวไหมเนี่ย
ไหวดิ
มึงงี้แม่งเลย
ใจสู้หรือเปล่า
เพลงนี้เพลงเดียวที่เหมาะเลย
กินนี่ก็
ไม่บอกมา
รายงานฟิล์มสถานการณ์
เป็นน้ำมะเขือเทศดอยคำก็มันจะทายออกมา
ก็รู้สึกคุยกัน
ถ่ายทุกอย่างที่พี่พอกินเข้าไป
เฮ้ย
เอาไปให้ฟิล์มดู
เราคิดดูดิถ้าไอ้นกให้นกมาเล่นเกมเนี่ยเฮ้ยถ้าให้โบมเล่นเกม
โอ้โหโบคงคุ้มค่าคุณตาเลย
ไอ้จ้ามึงอย่าขยับเยอะกูต้องย้ายกล้องบ่อยเนี่ย
เดี๋ยวก็มึนหรอก
เออเก็บ
เอาแบบให้หลับในไปเลยแล้วก็อ้า
โอ้โหรู้สึกกูไม่ได้ปั่นเอง
อย่าเหยียดมาโดนนกก็พอ
อย่าอย่าเพิ่งให้กูแดกอะไรตอนนี้เดี๋ยวกูว่า
อ่ะคุยกับพิมพ์หน่อยแล้ว
สวัสดีพ่อ
อยู่ข้างในนี้เหรอเอ้ยสวัสดี
เขาเนี่ยเอาอันง่ายสุดให้แกเลยเนี่ย ตอนแรกจะหาอีกอันนึงแต่แม่งไม่มี
มึงกลับไม่กลับไปใช้บ้านมึงเลยเนาะ
เอาเอาปากไป
น้ำท่วม
แล้วมึงรู้ก่อนยิงแป้งป้อนอะไรวะ
ตาย
พ่อเนี่ยไปยาน้ำอ่ะ
ก็ตายสักอย่างวะ
ยิงแป้งป้อนอะไรวะ
กระต่ายลอยคอเลยวะ
หมาหางง
เออกูทายถูกไหม
มาหางออะไรสักอย่างโยกเยก
ไอ้คนคนแรกแม่งมีมีอ้าวเคียมีซอสพริก
แก้วน้ำอยู่ไหนอะ
มีมที่สองมีเคียอะไรวะ
อะไรพอ
ไอ้ที่มีมันมะเขือเทศอ่ะ
กล้องอยู่นู่น
พิมพ์แม่งป้อนที่อะไร
มึงทายถูกครึ่งหนึ่งเว้ยเฮ้ยที่เหลือ
พิมพ์ป้อนอะไรวะนึกไม่ออก
จำไม่ได้ไม่ได้ป้อน
ทำไม่ได้ไม่ได้ปอนะ
เตรียมน้ำตาม
มึงป้อนอะไร
เอายังนะ
อืมเอาไม่ได้วะ
เอาก็ได้วะ
เอาบนวางกล้องไว้เนี่ย
โอเคได้
ขาลงบางกล้อง
อืมนั่งดีๆนะ
พ่นไฟแล้วไหมเอาปะ
ไม่เปิดใช้มั้งวะ
กูลองเฮ้ยบ้าอุจมูกเขา
ไอ้สัตว์
เต้นเลย
ใจนี่ตึ๊บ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 เลย
เฟิร์นนะเฟิร์นนะทำได้นะเฟิร์น
อ่าเอาเปล่า
ใจเย็น
กูเบาสุดแล้ว
อันนี้อันนี้มันเยอะอันนี้มันเยอะ
เอาไป
กินทีเดียวทั้งคำเอาปาก
อ่า
โอ้กลิ่นแม่ง
เหลือกี่คน
ขี้แตกเลยนะ
อันนี้ของบูม
เหลือจาน
เอาหนึ่งสอง
แล้วก็เฟิร์น
ฮึบลูดลูดลูดให้หมดลูดให้หมด
ไม่หายร้อนไหน
เอาเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
น้ำไหม
พูดได้ป่ะพูดได้ป่ะ
ตายแล้วอีก
เอ้ยฮัลโหล
มันเป็นอะไร
เช็คชีพเช็คชีพจรที่คอดิ
หัวใจหยุดเต้นแล้ว
ไม่กลืนด้วย
บ้าเหรอกูเห็นปากขยับอยู่
ไม่ออก
น้ำน้ำน้ำ
ไม่ทายไม่ทายอยู่ตายอ่ะ
ขอสิขอ
ไม่กล้ากินขอให้มันเจือจางหน่อย
ไม่หมดแล้ว
มึงไปเรียกเขาแล้วมึงขวานมันจะมาให้มึงไหม
เฮ้ยให้มันสงสาร
เอ้ยเร็วเอ้ยเดี๋ยวมึงมึงพูดได้สักคำนะขอสักคำหนึ่ง
ไม่ได้
ขอคำเดียวเรียกกูบูมแค่นั้นแหละจริงๆเว้ย
กูว่าถ้าเรียกแบบนี้มันออกมาจากปากไง
ลองลองลองนิดเดียวนิดเดียว
ว่าเลยเห็นไหมบอกให้ไงมาน้าไปมาให้มัน
กูกินเอง
ชีบูมกินเองแล้วเรื่องรอยบูมล้างหน้าก่อน
ลาบูแล้วนะ
กูไม่ได้เลย
โอ้ยไปบูมจะกลับมาหาหิวแล้ว
ท่ามันแปลกๆนะ
โอเคนะ
คือบูบูโอบูโอเคป่ะ
ตกไปตามใครไม่เตรียมของลูก
น้ำมา
Water
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่แดกน้ำดีกว่าไง
เต็มเต็มไหมคิดว่าอะไรครับผม
ไม่รู้อ่ะไม่เคยกินบอกเลยว่ะไม่รู้จักว่ะ
ได้กลิ่นได้
จบกูรอด
ต่อไปตามใคร
โอ้ยมึงโดนไปเมื่อกี้ก็
ต่อไปตาเก
รสชาติรสชาติเป็นไง
มึงรู้ป่ะ มึงรู้ว่าฝรั่งเขาเล่นกันเยอะมากเว้ย
อ๋อ
พ่นใส่หน้าเลย
ดูหน้าแปะเบะปากไว้แฮชแท็กเบะปาก
ว่าทำไมกูเล่นอันนี้วะกูเคยโดนแล้ว
นี่นี่
ว่ามันเป็นผงอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ยคงใช้เวลาบดนานอยู่
powder
อืมนานมากอะ
เอามึงจะกลืนลงไปได้
เรื่องคนไอ้เหี้ยนี่อาจเป็นไทยนอกบด
หืม
อืม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ผิดเว้ย
อ้าวเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงลืมตาเดี๋ยวกูเฉลยเฮ้ยเก็บเก็บเก็บของมารวบรวมไว้ไว้
โอเค
มึงดู
ไอ้เหี้ย
พูดไม่ชัดเลย
กูอ่ะอยากได้น้ำมาล้างปากไงกูคิดอยู่ว่าเหี้ยเดี๋ยวกะไอ้อ้อนกับเรื่องของเหลวดิ
เออกูกูเล่นของเหลว
แกแต่เล่นของเหลว
แล้วกูให้มึง
เออเดี๋ยวไม่มีใครเล่น
ดูหน่อย
พอถุยได้ได้ปากไหมแม่ถุยได้ไหมพอถุยได้ไหมแม่ไม่ไหวอ่ะ
อยากอยาก
กินน้ำกินน้ำได้ไหมกินน้ำเข้าไปเดี๋ยว
กินน้ำไม่เอาแล้ว
ไปดิไปดิเอาถังขยะมา
เลยเนี่ย
เดี๋ยวมึงไม่ใช่ถุยไอ้นี่ใส่หน้ากูไม่เอานะ
ถุยเลยกูจับ
เออไม่ถุยนะ
ถ้าถุย
ไม่ถุยนะ
ถ้าถุยอ่ะ
ถ้าถุยนี่กูบ้วนบ้วนครึ่งขวดนะฉีดนะ
เอาเอาไว้เก็บไว้เก็บ
โอนตินด้วยพอ
ดี
พร้อมพร้อมยังพร้อมยัง
กินง่ายกินง่าย
กินง่ายอันเนี้ยพอปนลองแล้วเมื่อกี้
ยาชนิดน้
อืม
ไม่ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้ถ้าผมมาเทหกใส่พื้นที่พื้นสะอาดเลยนะอันเนี้ย
แฟบ
ำโชว์ดิโชว์ดิไหนดูป้ายขวดดิป้ายขวด
นางโดนเยี่ยวเหนียวเลยเนี่ย
ตาย
แบบนี้จอนหัวมึงไปถ่ายก็ได้
ดมก่อนไหม
ดมเลยอ่ะดมดม
ดม
เออกลิ่นก็ดีอยู่
อืมไอ้เหี้ยเหมือนโยเกิร์ตบูดไอ้สัตว์
น้ำป่า
ขอใหม่ขอใหม่
อร่อยอร่อย
สต้องครอ
ขอใหม่ไอ้เหี้ยเหมือนมีปลายด้วย
เขาบอก กูไม่ชิมกูไทยเลยได้ไหม
อืมไม่มีเหมือนมีแอลกอฮอล์ทั้งโยเกิร์ตบูดมันพวก
โอ้ยยังไม่ทันกินเลยเพิ่งเดี๋ยว
มันเรียกว่าอะไรวะไอ้เหี้ยไอ้โยเกิร์ตแบคทีเรียวะที่มันเป็นธรรมชาติอ่ะ
เออ
เออ
มันกันเรียนแหละ
บัลแกเรีย
เลยอ่ะ
อืมกินไหม
โอ้
อ่า
อร่อยพง
ไม่ใช่ว่ากินไหมมึงต้องกินแล้วแหละ
กูรู้ว่ากูต้องกินกูขอ
รู้จะต้องกิน
นี่กินแรงๆไปว่ะกูว่ากูอาจจะกินได้อะแต่กูกินแม่งกินแม่ง
กั้นหายใจพอแล้วจุ๊บเลย
เออ อย่าลืมเผยความจริง
เออโอเคโอเคเหี้ยใครจะจับแล้วหมูให้กูอันนี้เนี่ย
กูไม่จับละ
กูไม่พ่นใส่หน้ามึงเก็ตกูสัญญา
เกตให้เมื่อไหร่
ไม่อยากพ่นใส่เสื้อ
รีบเลย
พ่นใส่หน้าเลยนะผมพ่นใส่เสื้อเลยที่เก็บตังค์
ก็ยัง
กูรู้สึกง่ายกว่ากู
อ่า
ไปเมื่อไหร่มึงรีบแดชแดชลงออกมาเลยเกต
เจไอเกต
รู้ไหมเนี่ยอะไร
กูว่าเก็ตแม่งโอเคแฮะ
มันเยอะ
อร่อย
น้ำลายอะไรเนี่ยเอ้ย
น้ำลายน้ำลายอ้าปาก
นี่คือโอเคของมึงเหรอ
นี่
เกิดบ้านบ้านเลย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยให้มันให้มัน
ส่งให้เขาเร็ว
อุ้ย
มองเหี้ยอะไรเนี่ย
ไปเอาจะไปเอาผ้านะ เดี๋ยวไปเอาผ้า
ไอ้สัตว์
ไอ้แต่เฮ้ยมึงรอถังขยะกูก่อนก็ไม่ได้
เอ้าเหี้ยยังบอกเร็วๆกูนึกว่ามันรอให้กูเลย
กูบอกจะป้อนน้ำไม่ทันแล้วแหละบู
ไม่บอกกูวะ
อ่ะถืออ่ะถือถือน้ำอ่ะถือน้ำ
เต็มพื้นเลย
โอโอโอเคของมึงนี่อร่อยใช่ไหมกูไม่น่าถามเนาะ
นี่กูว่าแล้วถ้าเกิดว่ามึงไก่เจมาส่งมานะกูว่าแม่งรสชาติโอเคที่สุดนะแต่แดกมา
ของใครทายง่ายสุดตั้งแต่เล่นมา
ของแรกๆอะทานง่ายแรกๆไม่ค่อยเล่นแกล้งกูเยอะหลังๆอะกูไม่รู้จัก
ไอ้นั่นเลือดเลือดไอ้พออะ
ใช่เหรอ
โคตรแย่
เชี่ย
หลังๆกูไม่รู้จักอะไอ้หอยเก็ตมันคือเครื่องปรุงมาบอกคุณนิดนึงมันคือเครื่องปรุงเปล่าวะใช่ปะ
ไม่ไม่ได้อะ
มันปรุงได้
มันก็ปรุงได้
บุกได้หมดอ่ะ
มันเหมือนแอลกอฮอล์อะมันแต่มันเปรี้ยว
อะไรอยู่ใต้โซฟาวะ
ๆมันเหมือนแอลกอฮอล์เปรี้ยวๆยังไงวะมันกูเคยได้นี่
กูไม่ได้หลอกกูพูดจริงมันอะไรอยู่ข้างใต้
คือกูกูอะโอเคกับมึง
มันเป็นผงอะไรสักอย่างก็ไดยินเสียงกรอบแกรบ
เออ
เกก็โดนลากไป
ไม่ได้เสียงสัตว์เนี่ย
ไล่เอาเอง
วิ่งดีครับ
เอาใครต่อ
แป๊บนึงอย่าเพิ่งกูเซ็งไอ้เหี้ยบูมากใครแม่งไม่ถูกนะบอกตรงว่ากูเจ็บกูเจ็บแม่งสุดละ
เกลียด
แป๊บนึงขอพักแป๊บ
พักก่อนพักก่อน
มึงจะไม่ถ่ายกูเหรอ
ไม่คือรสชาติมันไม่ได้เหี้ยเว้ยแต่แม่งอยู่ดีแม่งเปรี้ยวขึ้นจมูกเลย
ไม่เหี้ยเหรอวะ
มันเปรี้ยวใช่ไหมมึงมาถูกทางแล้วเว้ย
อืม
ช่วยอะไรเลย
อืม